สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆช่วงสายๆ ขณะนี้ก็เวลา สิบโมง ครึ่งแล้วครับ
สิบแปดโมง
สิบโมงครึ่งแล้ว สิบโมงสามสิบแล้ว เช้าสาย
สิบแปดโมง
ซื้อเหยื่อมา ซื้อเหยื่อมาใหม่เนาะ มาตกปลา ตกปลาหมายเก่า จะหมานไหมปั้นเหยื่อแล้วครับเนี่ย เบ็ดฝรั่งเนาะ ลอกก็ลอกเก่า เบ็ดตะกร้อ เหยื่อก็เหยื่อสูตรปลาเก็ตครับ สูตรปลาเก็ตแล้วก็ ลำอ่อน เหยื่อไผ่เขียว ใส่กล้วย กล้วยสุกครับปั้นรวมกันเราไม่ได้ใช้นมแมวเนาะเราไม่ได้ใช้นมแมว ใช้แบบเพียวๆไปเลยว่าจะหมานไหมไป หย่อนไม้เก่าที่เดิมครับ ไม้เก่าไม้เดิมนี่แหละ ไม่ต้องไปไกล มันจะหมานไหมวันนี้เยอะจะเอากี่ตัว
อืมสิบแปด
หรือสิบแปดตัวปาดเอาเยอะจังสิบแปด
ไม่ มันน้อยเอง
ปั้นเรียบร้อยแล้วเหยื่อ <coughs> ลุ้นกัน มันมาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง เข้าไม่เข้าก็โทษ สิบแปดตัวเขาว่าสิบแปดตัว เยอะเกินไปละมั้ง
เนี่ย เอานั้นเอาไว้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ดีกว่าเอาสิบ ลง
เนี่ย เบ็ดเนี่ยเบ็ดตะกร้อลงน้ำลานวายุก็เริ่มมาป่วน
ลุง
นั่นไงตบให้ เอฟ ซี ได้ดูไหนไหนดูมือดิอ่อนไหมเนี่ยมือมันอ่อนไหม ไหนมือมือมันอ่อนไหม ดู เอาไป
อะไรไม่ใช่แบบนี้
นี่ลุงจะยกปลานี่นี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้ยหลุดแล้ว ได้แต่ไม้ ป่วนกันไปป่วนแต่เช้าเลย ป่วนแต่เช้าเลย ตอนไม่ได้โยนเบ็ดก็ไม่ป่วน หน้าปลามหลุด ตกไม่ดีโทษปีโทษกลองนะ ปลามันก็ดึงแรงเมื่อกี้
มันแรงแรงแต่ลุงห้ามหมุนแรงปลามันก็ดึงแรง
โอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวแรกแข่งมันอยู่ โอ้ยตัวแรกแข่งมันอยู่นี่ไงดึงแรงจัง
อ่า ลง มาได้หนึ่งแล้ว
อืม ตัวแรกแข่งมันครับ
ตั้งกลาง
ตักบางเลย อ้าว เอาอะไรปิดไว้ไหม
นู่นเอามาคูณมาปิด เอาแล้วก็จานรองเท้านั้นล่ะ น้องมาลงมีสองหนึ่งสองสามสี่ มีสี่เองลูกมีตั้งสอง ป้าก็มีตั้งสอง ผมไม่ชอบมี แต่มา
<laughs> เข้าบดเจี๊ยบไปเฮ้ย ลุงจะได้ตกปลาไหมเนี่ย ตกแต่ยุ
เจ็บไหม
ตกแต่ไม้เก่าไม้เก่า เมื่อเมื่อเมื่อดูเบ็ดก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อก่อนเปลี่ยนเหยื่อได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวปลามันจะกินเบ็ดแล้วมั้งนั่นนะ เดี๋ยวยกดูก่อน เหยื่อหมด บอกแล้วเหยื่อหมดเออ เหยื่อหมด มีแต่ปลาสร้อยมันกินเหยื่อแล้วมั้งเนี่ย เหยื่อหมดเลย หมดเกลี้ยงเลย อันนี้ของแท้อันนี้ของแท้ยุมามามาถึงมาถึงมาถึงไอตัวเมื่อกี้ละมั้งนี่ ไอตัวเก่าละมั้งเนี่ย ใช่เหรอตัวใหม่อะ <laughs> ตัวที่สองครับ ตัวที่สองแล้วเนาะ ตัวที่สองแล้ว ตกทุกวัน จะเอาไป สับ สับให้มันละเอียดแล้วก็ ทำทอดมัน ทอด เหยื่อเก่ายังอยู่ โยนไปเลย โฟมหายอันหนึ่ง โยโย่ออกเขียงข้างล่างมา วูอะไร โอ้โหโว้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 ปลาสร้อย เออปลาแปบ มันเป็นปลาแปบเนี่ยทำไมดึงแรงจัง เนี่ยนู่นหลุดแล้วอยู่
อะไรหยุด
เหยื่อ เนี่ยปลาแปบ ทำไมมันดึงแรงจังเนี่ยเนี่ยปลาแปบเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่
ตัวมันใหญ่มาก
ตัวบางๆอร่อยนะปลาเนี่ยหอมเอาไปปิ้งย่างหอมนะเนี่ย ปลาแปบ หางเหลือง มันเหมือนปลาซิวเนาะ
เหมือน ปลาซิวตัวเล็กลง ถ้าเป็น ปลาไหนแบบไหน
ปลาแบบนี้มัน เห็นรูป <laughs> เห็นรูปมันอยู่ใน น้ำปลาไส้ตันเนาะ <laughs> ไหนออกเขียงมาปิดอันนี้ไว้ดิ เดี๋ยวปลามันกระโดดออก ไหนออกยังไง
เอาไม้
เดี๋ยวปลามันกระโดดออก ลุ้นกันลุ้นกันจะหมานกี่ตัว ได้เท่าไหร่แล้วสามนะวะ ได้สามแล้ว
สอง
ได้ตั้งสาม ไปนับดูดิปลากระมังสองปลาแปบตัวหนึ่ง
น้ำสามแล้วก็
ส่วนมากมันหลุดหลุดไปหลายตัว
ได้สองลุงได้หนึ่ง
นี่เอาตัวใหญ่เด้อ มันแค่ขี้หู นู่นนู่นมันขึ้นอย่างนั้นแหละมันจะหลุด เออมันลอยตัวน้ำมันไหลแรงไง เออเปลี่ยนทอง เปลี่ยนทองมาแล้วครับ ปลาเนี้ยปลาตะเพียนทองแบบเนี้ยมันติดมันดีครับ เอฟ ซี ทุกคนมันมีไข่ด้วย แต่ตัวนี้มันไม่มีไข่หรอกมั้ง เนี่ยเปลี่ยนทอง เปลี่ยนหางแดง มัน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  ลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัววันนี้ เป้าหมายหลานวายุว่าสิบแปดตัว
อะไร
อะไรอีกแล้ว
ได้สองลุงได้
อะไรอีกแล้วอะไร
อะไร
อะไรไม่
ได้สองลุงได้สาม
พูด พูดแล้วไม่ยอมรับอีกแล้ว
ลุง
ครับ
ลุงได้สองลุงแล้วก็สาม
เอาแล้วยุเอาแล้วยุเอาแล้วเอาแล้วยุแล้วเอาแล้วยุเอาอีกแล้วนี่ไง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  ว่าแล้วว่าแล้วนี่เหยื่อเด็ดเหยื่อเด็ดครับเหยื่อเด็ด กล้วย <laughs> อืมเกือบขาดปากอีกแล้วเนี่ย เกือบหลุด มัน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  เหยื่อยังอยู่เนี่ยเหยื่อยังอยู่โยนไปอีกครับเหยื่อยังอยู่เนี่ย โยนไปอีกเหยื่อเก่านี่แหละ ปั้นไม่ทัน นี่ไง มัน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  ติดตามครับ ลุ้นปลาตัวใหญ่มันไม่มาหลงทางมามากินเหยื่อเลยเนาะ ถ้าหลงทางมากินเหยื่อลุงจะได้ตัวใหญ่ๆ อุ้มให้มันหลันไว้ยกอุ้มเลย ตัวใหญ่ๆนั่นไง
ปลาตะเพียนทอง
นี่ไง นี่ไง เอฟ ซี ทุกคนใหญ่ไหมใหญ่ไหมยกโป้แถมก้อย ยกโป้แถมก้อย
จะโดนตา
โอ้โอ้ โอ้ นี่ไงมัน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  เมื่อพูดปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงๆด้วยเว้ย อยากได้พวกไอ้ ปลาใหญ่ๆลงทางมาเนาะ
ลง ลง
ปลายี่สกอ่ะ
ลง
อืม
เราได้หก
ปลาตะเพียนไซส์ใหญ่นะนะไม่มาเนาะ มีแต่รุ่นนี้มันมา ปลาลายดึงครับ เอฟ ซี ทุกคนปลาลายดึงแรงมากแรงมากแรงมากปลากระมังละมั้งนั่น มันจะหลุดหรือเปล่า อย่าหลุดนะนี่ไซส์สวยไซส์ใหญ่เลยครับ เนี่ยปลาไซส์ใหญ่เลยครับเนี่ยก็ถือว่าเด็ดอยู่เนาะหมานหมานหมาน นี่ เปลี่ยนเหยื่อ เหยื่อก็ยังอยู่ครับเนี่ยเหยื่อยังอยู่ เอฟ ลุ้นกันลุ้นต่อไป ปลามันดึงค่อยเกินไป ตัวเล็กละมั้ง ปลาตัวเล็กละมั้งนั่นไงปลาตัวเล็กมันดึงค่อย นี่มันจะหลุดแล้วนี่ ดึงค่อยเกินไปเนาะ มันหมดแรงเหรอน้ำมันไหลแรงเนาะ น้ำมันไหลแรงเนี่ย หมดแรงดิ้น อ่ายกเข้ามาเรื่อยๆครับ เอฟ ซี ทุกคนติดตามครับ เที่ยงแล้วมั้งเนี่ย เนอะยังอีกครึ่งชั่วโมงเหรอ สิบเอ็ดโมงครึ่งเหรอ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว ใกล้จะได้ถึงสิบแปดละบอ <laughs> ไม่เห็นสัก นานๆยกที เดี๋ยวจะยกให้ช็อตเด็ดๆเลย ดูแต่ช็อตเด็ด จะได้ไม่เบื่อเนาะ เอฟ ซี ทุกคน แก้เหงา
ใครได้ก่อน น้องก่อน น้องก่อน ใครได้ก่อนน้องก่อน
เอายุตัวใหญ่ตัวใหญ่อู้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 ดูมันสู้ดิดูมันสู้ดูมันสู้ อย่าสู้แรงเดี๋ยวมันจะหลุด ปากไม่ดีพูดว่าหลุดก่อนแล้ว นี่ไงเกือบเกือบไปแล้ว เอฟ ซี ทุกคนเกือบไปแล้ว เกือบจะหลุดอีกแล้วเนาะ ปากพวกปากปากกำมังเนี่ยมันบางครับปากมันบางเนาะ มันหลุดง่ายปากมันบางเนี่ย ปลาตะเพียนทอง ปลากระมัง ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย ไม่ได้นับก็ลืมนับเนาะนานเกินไป รอนานก็เลยลืม ไปตามครับ เดี๋ยวจะเอาแบบช็อตเด็ดช็อตเด็ดไปเลยเรื่อยๆครับ จะได้ไม่เบื่อเนาะ ตกปลาริมคลอง ปลาก็จ้องแลมองใช่ไหมยุ ปลาปลาจ้องแลมองลุงโยนเหยื่อให้
ใช่
เออ
ที่มาถอด ถอดนะคะ ถอด
ปลาอะไรมันกินอย่างนี้ยุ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 ดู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 มันลอยอยู่ข้างบนเลยโอ้แพ็กสามแพ็กสาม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  เอฟ ซี ทุกคนสามนู่นตกไปหนึ่งเร็วเร็วเร็ว โอ้ปลาแปบใหญ่ด้วยตกไปหนึ่งตัว โอ้ได้สามเมื่อกี้ หลุดไปตัวหนึ่งครับ เอฟ ซี ทุกคน
สอง
หลุดไปตัวหนึ่งมันมีสามตัวแต่มันหลุดไปตัวหนึ่ง โอ้ว่าจะยกให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ ช็อตเด็ดสามตัวเนาะ
รู้จักถามหน่อย
เมื่อกี้ปลาแปบนั่นเนาะ ใหญ่ด้วยตัวนั้นอ่ะ
เอาแล้วไม่ตกปลาแตกล่ะ
มันหลุด มันดิ้นแรง
เล่นแรงมันก็ลุกแรงดิ
ปลาตะเพียน หางแดงกับปลาตะเพียนหางขาว อันนี้กันชอบมาป่วนลุง
ยังไม่ได้มาป่วน
นั่น เอฟ ซี เขาก็ดูเหมือนกันแหละ ว่าใครป่วนไม่ป่วน ใครป่วนไม่ป่วนเขาเห็นอยู่ในกล้องอยู่นั่นน่ะ เออ
ก็ลงมาป่วน
ยอมรับเลยสิ
ก็ลงมาป่วนก่อน
เหมือนมันจะโดนเบ็ด มันจะเกาะจมูก
นี่นะหายไป
เกาะจมูกไม่เป็นไรหรอกถ้าเกาะลูกตามันจะบอดเป็นเด็กเป็นเล็ก
เขาบอก
เดี๋ยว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 เสียดายลุงยกสามตัวขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ โอ้ ปลาแปบมันเนี้ยใหญ่เท่ากันกับนั้นปลาตะเพียนเมื่อกี้ เออเอาไหม ปลาเป ถึงบ้านแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนได้แค่นี้แหละนี่ ได้ไม่กี่ตัวเองเนาะนี่ กี่ตัวไม่ถึงสิบหรือมั้งนี่ยุ อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืม อืม <laughs> นับอะไรได้สิบสองนับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนี่ได้สิบเอ็ดตัวนับยังไง ได้สิบเอ็ดตัวเหมือนเดิมโอ้โควต้าไม่ถึงสิบแปด ได้แค่นี้แหละครับเดี๋ยวจะถอดเกล็ดแล้วก็ตากเนาะถอดเกล็ดแล้วก็หมักรสดีตาก แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน ถอดเกล็ดแล้วก็หมักรสดีแล้วก็เอามาตากแล้วครับ ประมาณสิบเอ็ด ตัวนะ ถือว่า ดีอยู่นะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ตากไว้นี่แหละ แดดอากาศร้อนช่วงบ่ายแล้ว แค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ